จากคลิปที่แล้วผมได้ออกแบบ 4 จตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลกคนแรกคือสงคราม คนที่ 2 คือความหิวโหย famine นะครับ คนที่ 3 คือ โรคระบาดนะครับ หรือว่า Pestilence หรือว่าเพจนั่นเองนะครับ <coughs> ถ้าพร้อมกันแล้วขอคนละ1ไลค์1ติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ตั้งแต่มนุษย์เนี่ยเกิดสงครามนะครับ ก็ฆ่าฟันนะครับ ก็มีปัจจัยต่างๆที่ตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนอาหารน้ำหรือที่อยู่นะครับ จนทำให้เกิดการแย่งชิงเข็นฆ่าเพื่ออยู่รอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแย่งชิงเสบียง หรือว่าการดื่มน้ำที่ปนเปื้อนนะครับทำให้เกิดโรคตามมานะครับ เพจหรือว่า Pestilence นะครับตามมานะครับ คือจตุราชาตนนี้นะครับ คือโรคระบาดนั่นเองนะครับ ซึ่ง <coughs> จตุรอาชาโรคระบาดเนี่ยจะเกิดขึ้นและนำทุกอย่างยิ่งมาสู่มนุษยชาตินะครับ จากการแพร่กระจายของเชื้อโรคเชื้อร้ายนะครับ จนในที่สุด เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ มนุษย์ก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากยารักษาโรคก็ไม่ค่อยมีนะครับ อยู่ในช่วงสงครามนะครับ ก็ยาก็ขาดแคลนนะครับ หมอก็ขาดแคลนนะครับ จนทำให้เกิดความตายตามมานั่นเองนะครับ ก็เป็นที่มาแห่งจตุรอาชาคนสุดท้ายนะครับ คือเดทแห่งความตายนั่นเองครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับมาดูที่ผมออกแบบกันดีกว่านะครับซึ่งขออภัยนะครับ น้องที่บอกว่าก็ผมก็ออกแบบไม่ค่อยตรงกับตามตำนานนะครับ ว่าจะเป็นม้าสีนู่นม้าสีนี่ถือคันธนูผมขอบอกไว้ตอนนี้เลยนะครับว่าการออกแบบเนี่ยผมก็ดูหลายอย่างนะครับ อาจจะไม่ตรงตามตำนานเป๊ะนะครับ ก็ดูเรื่องความเหมาะสมการใช้สีที่เข้ากันได้กับตัวละครหรือว่ากับธีมนะครับ ก็ผมก็ต้องมาคัดเลือกอีกทีนะครับ ว่าควรจะใช้สีแบบไหนดีเพื่อให้เกิดมันเข้ากันนะครับมันเกิดความสวยนะครับ ดูแล้วแบบไม่จืดชืดนะครับ มันเข้ากันได้ของสีนะครับ <laughs> ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ตรงตามคอนเซปต์หรือว่าไม่ตรงตามความพอใจนะครับตัวนี้ผมก็จะให้ออกแบบโดยใช้อาวุธก็คือคทานะครับเป็นอัศวินที่มีโครงกระดูกนะครับ ตัวเป็นโครงกระดูกใส่ชุดผ้าขนหนังนะครับ แล้วก็ถือคทานะครับ <coughs> แล้วก็ มีพลังนะครับเต็มไปด้วยแมลงนะครับไม่ใช่แมลงวันดิเต็มไปด้วยแมลงวันนะครับล้อมรอบนะครับ สื่อให้เห็นถึงการเกิดโรคระบาดนะครับเพราะว่าแมลงวันวางไข่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็โทนสีที่ผมจะใช้ก็คือโทนสีเขียวดำนะครับ สื่อให้เห็นถึงเป็นโรคระบาดนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวสุดท้ายจะ เจ๋งกว่านี้แน่นอนนะครับ ถ้าชอบผมก็ละ1ไลค์นะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ออกแบบตัวละครอีกเยอะๆเลยนะครับก็ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ ผมชอบมากเลยเนี่ยคอมเมนต์ติชมก็ได้จะว่าจะอะไรก็ได้เพราะว่าผมน้อมรับ ผิดพลาดก็น้อมรับนะครับเป็นคนที่แบบชอบฟังความผิดพลาดของตัวเองนะครับเพราะว่าเราจะได้เอามาปรับปรุงนั่นเองนะครับตอนนี้ ไฟบนหัวม้าผมก็จะใช้เป็นโทนสีเขียวนั่นเอง มันก็จะลุกเป็นไฟนะครับตรง หลังม้าน่ะ แล้วก็ที่คอนะครับก็จะมี โซ่รัดไว้อยู่นะครับที่คอ เพื่อควบคุมม้านั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ตัวอัศวิน สี่จตุอาชานะครับผมก็จะใช้ เป็นหัวกะโหลกดำนะครับที่มีเขานะครับ ตาด้านในเป็นสีเขียว แล้วก็มีผ้าคลุมเป็นไฟนะครับ ตัวเสื้อเนี่ยมันจะเป็น เสื้อคลุมที่มีเหมือนกับขนสีดำนะครับก็ขนสัตว์สีดำนะครับ แล้วตัว ลำตัวนะครับก็จะเป็นกระดูก โครงกระดูกนะครับสีดำ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนด้านในเนี่ย โอเค แล้วก็ตรงข้อมือเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นไฟนะครับไฟสีเขียวมาล้อมรอบข้อมือนะครับ แล้วก็จะมี ที่เท้าม้านะครับก็จะเป็นเหมือนกันที่กับข้อมือที่มันเชื่อมติดตรงที่ข้างหลังนั่นเองนะ เพิ่มมิติให้ตัวละครนิดนึงนะครับ โอเค ตอนแรกเนี่ยผมก็จะลงสีม้าเป็นสีเขียวนะครับ <coughs> แต่มันเป็นสีที่มันตัดกันนะครับ ไฟของเราไม่เด่นนะครับ คือสีที่มันเข้ากันได้กับสีเขียวนั้นก็ต้องเป็นสีเทา สีขาว สีดำนะครับ มันจะทำให้ไฟข้างบนของเราดูเด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้น โอเค ส่วนคาถาเนี่ยก็จะออกแบบสีเทาแล้วก็มีลูกแก้วสีเขียวนั่นเองนะ โอเคเลย แล้วก็จะทำเหมือนกับคาถาเปล่งแสงอยู่ด้วยนะฮะ เพื่อให้เห็นว่ากำลังใช้พลังโรคระบาดอยู่นะครับ แล้วก็มีแมลงวันออกจากคาถานะครับ โอเค ที่เท้าเราก็มาใส่ไฟกันเลย สุดยอดนะครับ ม้าไฟสีเขียวนะครับ ถ้าทุกท่านคิดว่าผมออกแบบตัวละครตัวนี้เนี่ยดีนะครับ ก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมคิดว่าผมชอบตัวละครนี้มากที่สุดแล้วนะครับ โทนสีที่ใช้นะครับ มันก็รู้สึกเท่มาก โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ 4 จตุอาชาโรคระบาด หรือว่า Pestilence หรือว่า Plague นะครับ เพจ
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain
โอ้ดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
You don't ever wanna set me.
ก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ 4 จตุรอาชาคนสุดท้ายคือความตายนะครับ หรือว่าเดทนั่นเองนะครับ
Pierce my heart straight through.
โอเคนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ตัวละครนะครับ แล้วก็ ทำให้ไฟเด่นยิ่งขึ้นนะครับ โดยการลบสีออก สีขาวเท่านั้นนะครับ ที่ทำให้ไฟข้างบนเด่นนะ คลิปนี้ขอไม่วาด background เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องการสีขาวมากนะครับ เพราะว่ามันจะชูรูปภาพของเรานะครับ โอเค ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับออกแบบ 4 จตุอาชาโรคระบาดหรือ Pestilence หรือว่า Plague ถ้าชอบขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมออกแบบ ซีรีส์อะไรต่อก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm